สวัสดีค่ะ หมอดาพยากรณ์นะคะ หมอดาพยากรณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสตร์ทักษะพยากรณ์แล้วก็ศาสตร์ไพ่ยิปซี วันนี้หมอดาพยากรณ์ก็ยังพูดถึงเรื่องไพ่ยี่สิบสองใบอยู่นะคะ ไพ่ชุดใหญ่ เดินทางมาถึงใบที่สิบแปดแล้วนะคะ ไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ The Moon ใครหยิบได้ไพ่ The Moon ก็อย่าไปตกใจมาก เพราะว่าการดูไพ่ยิปซี มันเป็นเราดูเฉพาะปัจจุบันและอนาคตเราไม่ต้องไปคิดมากเรากะระยะเวลากันได้ว่าจะดูสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี ไม่ต้องไปฟิกมากมายว่าโอ้ยฉันจะต้องดูดูหนึ่งปีเช็คเล่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ต้องนะคะถ้าเกิดเกิดมีปัญหาก็คือความหมายคือถ้าหยิบได้ไพ่ที่มันมีความหมายไม่ดี จะทำให้เรามีความวิตกกังวลมากมายโดยเฉพาะไพ่ The Moon ถ้าใครหยิบได้ไพ่ The Moon แล้วก็อันดับแรกให้คิดซะว่าตัวเองเป็นคนชอบวิตกกังวลนะคะหรือว่าช่วงนี้อยู่ในสภาวะที่อารมณ์ชอบวิตกกังวลไปทุกเรื่องนะคะ ก็คือถ้า ได้ทำงาน ถ้าได้ทำงานนะก็จะถูกเพื่อนกลั่นแกล้งหรือตกงานเลยก็มีหรือธุรกิจไปไม่รอดนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าใครทำงานผิดศีลธรรมก็คือค่อนข้างจะดีนะคะอาชีพที่ผิดศีลธรรมก็ควรจะรู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ขายหวยโต๊ะบอลอะไรประมาณนี้ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะก็คือไพ่ The Moon เป็นไพ่ที่ ถ้าถามเกี่ยวกับความรักหรือคนรักคู่ครองคู่สัญญานะคะ อาจจะมาหลอกลวง หรือ เราไปหลอกลวงเขาสมมุติว่าเรามีแฟนอยู่แล้วแต่เราไปบอกเขาว่าเราเลิกกับแฟนแล้วอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับการปิดบังซ่อนเร้น เป็นเป็นอะไรที่ทุกอย่างไม่จริงจังแล้วก็ไม่จริงใจมีแต่ปิดปิดบังบังนะคะไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้ไม่ต้องไปคิดมากค่ะถ้าเราหยิบได้ไพ่ใบนี้แล้วก็เออ เราก็อย่าไปทำหรือช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนก็เจอวิกฤต เศรษฐกิจไม่ดี ด้วยเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่มันเข้ามาตอนนี้ก็คือทำให้ทุกคนวิตกกังวลทุกคนนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดา ก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง ให้กำลังใจเพื่อนๆชาวโลกหรือคนไทยทุกๆคนนะคะที่มาให้หมอดาพยากรณ์ เป็นผู้แนะนำหรือเป็นที่ปรึกษาของใครก็ก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่ามีปัญหาอะไรก็ถามมาได้มีเพจหมอดาพยากรณ์แล้วก็ ช่อง YouTube นะคะหมอดาพยากรณ์เช่นกันแล้วก็ตอนนี้วิ่งเข้าไปเล่น TikTok แล้วค่ะ TikTok ก็คือแอดดาสริดานะคะ ก็คือใครทำอะไรก็ทำไปหมดละค่ะเราต้องตามกระแสนะคะอย่าให้ตกเทรน ถ้าดูแล้วมีประโยชน์หรือได้รับประโยชน์จากไพ่ยิปซีของหมอดาพยากรณ์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไม่พอนะคะต้องกดกระดิ่งกดกระดิ่งแล้วสั่นด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเพราะหมอดาพยากรณ์จะจะมาปล่อยคลิปหรือว่านำความรู้มาให้เพื่อนๆตอน เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงนะคะของทุกๆวัน หมอดาพยากรณ์ก็ยินดีที่ เพื่อนๆมาให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจหมอดาพยากรณ์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ตลาดน้ำเนี่ยที่ร่วมนะแต่